จังหวัดสระบุรีในปัจจุบัน นับว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติทำให้สระบุรีกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวง ในอีกด้าน สระบุรียังเป็นประตูสู่ภาคอีสานด้วย เพราะมีเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อไปยังจังหวัดอื่นๆ ในภาคอีสาน ซึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ แต่เบื้องหลังภาพที่คุ้นตา สระบุรียังมีเรื่องราวยาวไกล ย้อนหลังไปได้นับพันปี สระบุรี เมืองชุมทางกลางลุ่มน้ำป่าสัก เมืองที่มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของผู้คนมาเนิ่นนาน จากหลักฐานภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณเชิงผาเขาลม วัดพระพุทธฉาย ที่ตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมือง ทำให้สันนิษฐานได้ว่า เมืองสระบุรีเคยมีผู้คนอยู่อาศัยมาก่อนแล้ว ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ การค้นพบภาพสลักนูนต่ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ซึ่งเป็นศิลปกรรมสมัยทวารวดี ที่ผนังถ้ำพระโพธิสัตว์ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย นับเป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดี ที่เน้นย้ำถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน ว่าสระบุรีเคยเป็นเมืองเก่าสมัยทวารวดีด้วย ภาพสลักนูนต่ำภาพนี้เป็นภาพพระพุทธเจ้ากำลังเทศนาโปรดเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สององค์ คือพระศิวะซึ่งกำลังทรงประคำและพระนารายณ์ทรงจักรและสัง พระกรสองข้างไขว้ที่อก หมายถึงการนบนอบต่อพระพุทธเจ้า นักโบราณคดีได้สันนิษฐานและตีความว่าอาจเป็นการแข่งขันกันระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดู หรืออาจเป็นการผสมผสานความเชื่อระหว่างสองศาสนาก็เป็นได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้ทราบว่าในอดีต มนุษย์ใช้ถ้ำเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังพบจารึกอักษรปัลลวะบริเวณปากถ้ำนารายณ์ที่วัดเขาวงตำบลเขาวงอำเภอพระพุทธบาท จารึกเป็นภาษามอญโบราณเขียนเป็นร้อยแก้วจำนวน3บรรทัด ซึ่งกรมศิลปากรได้แปลถ้อยคำที่จารึกไว้ว่า กันทราชัยผู้ตั้งแคว้นอนุราธปุระได้มอบให้พ่อลุงสินาทะเป็นตัวแทนพร้อมกับชาวเมืองจัดพิธีร้องรำเพื่อเฉลิมฉลองสิ่งซึ่งประดิษฐานไว้แล้วข้างในนี้ อักษรเหล่านี้ถูกจารึกขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 12 ซึ่งปีแอร์ดูปองนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าผู้จารึกน่าจะเป็นชาวมอญที่อพยพมาเพราะภาษาที่จารึกในสมัยนี้เป็นภาษามอญทุกแห่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าเมืองสระบุรีถูกตั้งขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิสมัยอยุธยาราวพุทธศักราช 2092 จากข้อสันนิษฐานก็นับได้ว่าสระบุรีเป็นเมืองที่มีอายุเก่าแก่เกือบ 470 ปี ปัจจุบันสระบุรีมีพื้นที่ประมาณ 3,580 ตารางกิโลเมตร มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม มีภูเขาหลายแห่ง มีแม่น้ำสายสำคัญ เป็นเส้นทางเชื่อมและหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต คือแม่น้ำป่าสัก สระบุรีนับว่าเป็นแหล่งทำการเกษตรที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศ เห็นได้จากผลิตผลทางการเกษตรที่มีชื่อเสียงในวงกว้าง อาทิ ข้าวพันธุ์เจ๊กเชย ซึ่งปัจจุบันเรียกกันว่า ข้าวสาวให้ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของอำเภอสาวให้ ที่มีผลิตผลสูงและมีคุณภาพดี เป็นที่นิยมทั่วประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีมะม่วงมันขึ้นชื่ออีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศในชื่อมะม่วงมันหนองแซง ซึ่งเป็นผลิตผลที่สร้างอาชีพและรายได้จำนวนมากแก่เกษตรกรชาวหนองแซงในแต่ละปี ผลิตผลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดนี้ได้เป็นอย่างดี สระบุรีเป็นเส้นทางผ่านของผู้คนมาแล้วหลายยุคหลายสมัย นับเป็นเมืองชุมทางที่มีความสำคัญมากในการคมนาคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในอดีตชุมทางแห่งนี้ยังเคยเป็นเส้นทางที่ขอมสมัยโบราณใช้เดินทางเพื่อการติดต่อกับเมืองนครธมอีกด้วย คริสตศักราช 1858 อองรีมูโอ นักธรรมชาติวิทยาและนักสำรวจชาวฝรั่งเศสได้เคยเดินทางมาสำรวจในภูมิภาคอินโดจีนและใช้เส้นทางพระพุทธบาทสระบุรีเป็นหนึ่งในเส้นทางของการสำรวจอีกด้วย นับได้ว่าสระบุรีเป็นอีกหนึ่งดินแดนที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมายาวนาน ทั้งยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนมาสักการะบูชาอยู่เสมอ นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาท จากพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพอธิบายเรื่องพระบาทได้กล่าวไว้ว่า รอยพระพุทธบาทถูกค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมพระองค์จึงโปรดให้สร้างเป็นมหาเจดียสถานมีมณฑปสวมรอยพระพุทธบาทนั้นแล้วโปรดให้ฝรั่งซึ่งก็คือชาวฮอลันดาส่องกล้องเพื่อทำถนนอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ต้องการเดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาท ปัจจุบันถนนเส้นที่ทรงโปรดให้สร้างขึ้นนั้นยังคงปรากฏอยู่และรู้จักกันในชื่อถนนพระเจ้าทรงธรรมหรือถนนฝรั่งส่องกล้องซึ่งยังคงถูกใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรจนถึงทุกวันนี้ ในยุคต่อมาการเดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาทได้กลายเป็นพระราชนิยมของพระมหากษัตริย์และเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่เจ้านาย แม้ว่าเส้นทางจะทุรกันดารและการเดินทางจะยากลำบากเพียงใด ดังปรากฏเป็นหลักฐานในนิราศพระบาทของสุนทรภู่รัตนกวีแห่งสยามเมื่อครั้งตามเสด็จพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ไปสักการะรอยพระพุทธบาท แต่ก็ยังคงมีผู้เคารพและศรัทธาหลายคนออกจาริกแสวงบุญมาเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทอยู่เสมอๆอาจเพราะมีความเชื่อกันว่าหากใครได้สักการะรอยพระพุทธบาทครบ7 ครั้งจะได้ขึ้นสวรรค์ การเดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาทนับว่าเป็นที่นิยมมากขึ้นอีกจึงทำให้ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตให้สร้างทางรถไฟสายท่าเรือพระพุทธบาทขึ้น โดยมีบริษัทรถรางพระพุทธบาททุนจำกัดซึ่งเป็นบริษัทของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์และหุ้นส่วนได้รับสัมปทานในการสร้างทางรถไฟสายนี้ จึงทำให้มีชื่อเรียกในท้องถิ่นอีกชื่อหนึ่งว่า รถไฟกรมพระนรา เส้นทางรถไฟสายท่าเรือพระพุทธบาทสายนี้ถือเป็นรถไฟเอกชนเพื่อการท่องเที่ยวสายแรกของประเทศไทยโดยเฉพาะการเดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นหลัก เส้นทางรถไฟสายนี้แยกมาจากรถไฟสายเหนือเริ่มจากสถานีท่าเรืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนมาถึงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีรวมระยะทาง 20 กิโลเมตร มีสถานีย่อย 7 สถานีได้แก่สถานีท่าเรือสถานีบางขโมดสถานีสางโศกหรือสถานีบ่อโศกสถานีหนองคนที สถานีเขาเลี้ยว สถานีเจ้าพ่อเขาตก และสถานีพระพุทธบาท ภายหลังจากมีรถไฟสายนี้เกิดขึ้นทำให้การเดินทางเพื่อมาสักการะรอยพระพุทธบาทสะดวกขึ้นอย่างมากคือสามารถเดินทางไปกลับได้ภายใน1วันแต่ในอดีตต้องใช้เวลามากถึง1สัปดาห์ในการเดินทาง นอกจากนี้การสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ยังสะท้อนแง่มุมอื่นๆนอกจากการย่นระยะทางและลดระยะเวลาในการเดินทางยังสะท้อนให้เห็นว่าจุดประสงค์สำคัญของการสร้างทางรถไฟสายนี้ไม่ได้มีเหตุผลทางเศรษฐกิจแต่เป็นเหตุผลเพื่อการท่องเที่ยวและอำนวยความสะดวกแก่พระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์และเจ้านายเป็นสำคัญ แม้ปัจจุบันเส้นทางรถไฟสายนี้จะเลิกกิจการไปนานแล้วและกลายสภาพเป็นถนนที่ใช้สัญจรสายหนึ่งในสระบุรี แต่ก็ยังคงหลงเหลือร่องรอยในอดีตของสถานีรถไฟบางแห่งไว้ให้ได้พบเห็นจนวันนี้ ในอดีตตัวเมืองสระบุรีเคยตั้งอยู่ที่อำเภอเสาไห้ซึ่งเป็นถิ่นฐานของชาวลาวที่อพยพหนีสงครามมาจากเมืองเวียงจันทร์ จึงทำให้สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมตามวัดโบราณต่างๆหลายแห่งที่ตั้งอยู่ในแถบนี้มีลักษณะแบบลาวปรากฏอยู่ นอกจากชาวลาวแล้วก็ยังมีชาวไทยยวนที่อพยพจากแคว้นโยนกเชียงแสนมาตั้งถิ่นฐานในแถบลุ่มแม่น้ำป่าสัก โดยยังมีการนำภาษาวัฒนธรรมและประเพณีตามแบบล้านนามาใช้และสืบทอดจนถึงปัจจุบัน นับได้ว่าเป็นการคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชาวไทยยวนอย่างแท้จริง ในบรรดาวัดโบราณต่างๆที่นอกจากจะมีความงดงามแตกต่างกันไปแล้วหนึ่งในจำนวนนั้นยังคงเป็นสถานศึกษาปริยัติธรรมแห่งสำคัญในลุ่มน้ำป่าสักด้วยนั่นก็คือวัดสมุหประดิษฐารามพระอารามหลวงชั้นตรีซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3เมื่อกว่าศตวรรษก่อนสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 10ได้เสด็จมาตรวจการคณะสงฆ์ที่วัดแห่งนี้ด้วย เหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงความเป็นเมืองสำคัญในฐานะแหล่งศึกษาพระพุทธศาสนาที่งดงามท่ามกลางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของสระบุรีได้เป็นอย่างดี อาจกล่าวได้ว่าสระบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลบ่อยครั้งนับเป็นลำดับต้นๆเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่ไม่มีพระราชฐานทั่วประเทศ เมื่อพุทธศักราช 2511 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือพระพุทธรูปสี่มุมเมืองซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่จัดสร้างขึ้นตามคติความเชื่อในสมัยอยุธยาและอัญเชิญไปประดิษฐานประจำทิศทั้งสี่เพื่อปกป้องพยันตรายปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมดวงชะตาบ้านเมืองและคุ้มครองประสบนิกรให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข โดยทิศเหนือได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่ศาลหลักเมืองจังหวัดลำปาง ทิศใต้ประดิษฐานที่จังหวัดพัทลุง ทิศตะวันตกประดิษฐานที่เขาแก่นจันทร์จังหวัดราชบุรี และทิศตะวันออกประดิษฐานที่วัดศาลาแดงจังหวัดสระบุรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อพสกนิกรในจังหวัดสระบุรี พระองค์ได้ทรงริเริ่มและพระราชทานโครงการเพื่อการพัฒนาสำคัญหลายด้านเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาให้ราษฎรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงเป็นผู้บุกเบิกและส่งเสริมการเลี้ยงโคนมในประเทศไทย โดยในพุทธศักราช 2503 ระหว่างเสด็จประพาสยุโรป พระองค์ทรงสนพระทัยเกี่ยวกับกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์กเป็นอย่างมาก จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ว่าด้วยการร่วมมือด้านวิชาการในการเลี้ยงโคนมระหว่างประเทศไทยและประเทศเดนมาร์ก จนได้มีการจัดตั้งฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นับว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของการเลี้ยงโคนมในประเทศไทย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภครวมถึงบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นประจำในลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นับแต่นั้นเป็นต้นมาเขื่อนแห่งนี้ได้ยังประโยชน์แก่ราษฎรสมดังชื่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ได้พระราชทานนามซึ่งมีความหมายว่าเป็นเขื่อนเก็บกักน้ำที่มีประสิทธิภาพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้เกิดความพออยู่พอกินจึงเกิดเป็นแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่อันเป็นแนวทางในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรบนที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด พระองค์ทรงเลือกพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเพื่อใช้เป็นพื้นที่ทดลองการทำเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเป็นรูปธรรมแห่งแรกในประเทศไทยภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ได้กลายเป็นศูนย์สาธิตและแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ซึ่งเกษตรกรในหลายพื้นที่ได้นำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทะเลสาบที่สวยงามร่มรื่นแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาที่ชื่อว่าโครงการแก้มลิงทะเลสาบบ้านหมอ โครงการนี้จัดสร้างขึ้นตามพระราชกระแสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนในการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรของราษฎรตำบลส่างโศกและตำบลใกล้เคียง ทะเลสาบแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรแล้วก็ยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิดทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับชาวชุมชนและผู้มาเยือนให้ได้ชื่นชมกับทิวทัศน์ที่สวยงามและสงบร่มรื่นได้เป็นอย่างดี การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรและเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการก่อเกิดเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริที่ทรงจัดสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นในหลากหลายด้าน เหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากพระปรีชาสามารถและพระเมตตาที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวสระบุรีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมซึ่งได้จัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนมาตลอดระยะเวลา 5 ปีและประสบนิกรจังหวัดสระบุรีขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และขอเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเกิดจากแนวคิดริเริ่มของคุณสุภชัยเจรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ประธานคณะกรรมการบริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนที่มุ่งเผยแพร่ความรู้คุณธรรมและจริยธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนรุ่นใหม่ ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม มีความตั้งใจที่จะขยายห้องเรียนธรรมะสู่ทั่วภูมิภาคของประเทศ โดยในปีที่ 5 เหล่าสามเณรได้มีโอกาสมาจาริกแสวงบุญ ณ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ ดินแดนสำคัญทางศาสนาที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานนับพันปี ซึ่งที่นี่ยังมีเรื่องราวที่น่าศึกษาเรียนรู้อีกมาก ด้วยเหตุนี้ในปีที่ 6 โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม จึงได้มาเปิดห้องเรียนธรรมะณวัดเขาวงถ้ำนารายณ์เพื่อเปิดโอกาสให้แก่เหล่าพุทธบุตรได้ศึกษาแก่นแท้แห่งพุทธธรรม และปลูกปัญญา พัฒนาจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบร่มเย็น ณดินแดนนี้อีกครั้ง ในครั้งนี้ พระครูภาวนาภิราช เจ้าอาวาสวัดเขาวงถ้ำนารายณ์ ยังคงให้ความเมตตาและกรุณามาเป็นหลวงตาของเหล่าสามเณรทั้ง 12 รูป และยังกรุณาเป็นผู้ดูแลตลอดระยะเวลาของการบวชเรียนในครั้งนี้ด้วย ตลอดทั้ง 4 สัปดาห์นี้ น้องๆจะได้รับการขัดเกลาจิตใจ และปลูกปัญญาธรรมจากพระอาจารย์ พร้อมทั้งเรียนรู้วิถีแห่งธรรม ภายใต้แนวคิด ความรักจักรวาล รักตน รักคน รักโลก รักจักรวาล สู่เป้าหมายแห่งการเรียนรู้ รักแท้ อันประกอบด้วยความเมตตา กรุณา ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจเปิดใจ ให้พบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต